บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ชุด ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับห้องสมุด เรื่อง อย่าทำฉันร้องไห้นะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของการจัดหมวดหมู่หนังสือได้ 2. บอกประโยชน์ของการจัดหมวดหมู่หนังสือได้ 3. บอกแถบสีหมวดหมู่ และอักษรย่อของการจัดหมวดหมู่หนังสือที่ไม่ใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ได้
การจัดหมวดหมู่หนังสือ คือ การจัดกลุ่มหนังสือ โดยพิจารณาจากเนื้อหาสาระของหนังสือเป็นสำคัญ หรือลักษณะการประพันธ์อย่างเดียวกันไว้ด้วยกัน ประโยชน์ของการจัดหมวดหมู่หนังสือ 1. หนังสือแต่ละเล่มจะมีสัญลักษณ์แทนเนื้อหาของหนังสือ 2. ช่วยให้ผู้ใช้มีโอกาสเลือกหนังสือหรือหาเนื้อเรื่องตามที่ต้องการจากหนังสือได้หลายเล่ม 3. ช่วยให้ผู้อ่านสามารถหาหนังสือที่มีเรื่องราวเหมือนกันมาใช้ประกอบเนื้อหาได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 4. หนังสือที่มีลักษณะคำประพันธ์แบบเดียวกันจะอยู่รวมกันตามภาษาของคำประพันธ์นั้นๆ 5. ช่วยให้ผู้ใช้ห้องสมุดสามารถค้นหาหนังสือได้อย่างสะดวกรวดเร็วได้ถูกต้อง 6. ช่วยให้ทราบจำนวนหนังสือแต่ละสาขาวิชาว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าใด และจัดหาเพิ่มเติมให้เหมาะสม 7. สามารถค้นได้อย่างถูกต้อง สมบูรณ์ รวดเร็ว และประหยัดเวลา แถบสีหมวดหมู่หนังสือ แยกเป็น 10 หมวดใหญ่ ตามหมวดหมู่หนังสือทศนิยมดิวอี้ หมวดละสี เช่น หมวด 000 ใช้สีเทา หมวด 100 ใช้สีดำ หมวด 200 ใช้สีขาว หมวด 300 ใช้สีม่วงเข้ม หมวด 400 ใช้สีเขียวอ่อน หมวด 500 ใช้สีฟ้า หมวด 600 ใช้สีม่วงอ่อน หมวด 700 ใช้สีส้ม หมวด 800 ใช้สีชมพู หมวด 900 ใช้สีเหลือง คู่มือครู ใช้สีน้ำเงิน สื่อโสตทัศน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ใช้สีน้ำตาล หนังสือพระราชนิพนธ์ ใช้สีเหลืองสะท้อนแสง หนังสือนวนิยาย ใช้สีเขียวสะท้อนแสง หนังสือรวมเรื่องสั้น ใช้สีเขียวเข้ม หนังสือเยาวชน ใช้สีส้มสะท้อนแสง หนังสือภาพ หนังสือสำหรับเด็ก ใช้สีชมพูสะท้อนแสง หนังสืออ้างอิง ใช้สีแดงสะท้อนแสง การจัดเรียงหนังสือบนชั้น เราจะมีการจัดเรียงหนังสือบนชั้น ตามขั้นตอนดังนี้คือ เรียงจากซ้ายมือไปขวามือ เรียงจากข้างบนลงข้างล่าง จัดแยกประเภทตามหมวดหมู่หนังสือ และแถบสติกเกอร์หมวดหมู่หนังสือ
ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายกิจกรรม และแบบทดสอบหลังเรียนกับคุณครูด้วยนะคะ